พี่น้องเอ้ยอันรู้สึกก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาหันกล้องไหม <laughs> คอยดีกันตลกกันตลอดเวลา <laughs> พี่น้องเอ้ยเว้าจนเมื่อยเว้าอยู่คนเดียว วิดีโออัดบ่ได้นะคะ อยู่นี่นะคะ โชเฟอร์สุดสวยเลยนะคะหน้า summer นะคะเพื่อนๆ อันนี้โชว์พุงนะคะวันนี้โชว์พุงเลยนะคะ บรรยากาศสวยมาก ข้างทางนะคะ25 องศานะคะ ไม่มีป่าให้เก็บเห็ดเลยนะเนี่ย ไม่มีป่าให้เก็บเห็ดเลยนะเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย อยากลงกลางทางเก็บเห็ดเด้ โอเคนะคะ อ๋อจำได้แล้วไปแบบนี้ เริ่มจะงงแล้ว เหมือนพี่มารับพาสปอร์ตตรงนี้แหละพี่มาประชุมอ่ะ
อ่า
เออ คือตรงอะไรเรียกเขาเรียกว่าอะไรเกตข้อหมุนเหรอ
ไม่มันเป็นไอ้ center อะไรของโรงแรมไง
อ๋อแล้วเธอก็มารับตรงนี้เหมือนกันเหรอ
อืมไปรับที่ออสโล
โอ้ โอเคนะคะเบิ้งพี่น้อง อุ้ยดูอย่างนี้บ้านเขาวิวสวยจริงๆนะเนี่ยน่าลื่นหูลื่นตา สวยงามเวลาเราดูหนังก็เป็นแบบนี้แหละมันสวยจริงๆไม่ ฟาร์มก็ฟาร์มซะจริงๆจังๆบ้านเขาเนาะบ้านเราก็ตรงกระแตง มันขับรถตรงมาเลยนะคะตรงมาเลยนะคะสปาระบังนะคะสปาระบัง <laughs> โอเคนะคะบ่หัวบ่ได้หลังไม่มา บ๊ายบาย รักนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ รวยๆกันนะคะ528นะคะพรุ่งนี้รวยๆกันทุกคนนะคะมาดามฝันในหวยพี่น้องเอ้ยรวยๆกันเด้อดูแลตัวเองทุกคนนะคะ ซีเรียสโควิดมาโดนแล้วพี่น้องจัดหวยให้ซะหน่อยนะคะรวยๆโชคๆกันหมันเด้อ อย่าลืมนะคะ528นะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้รวยๆกันค่ะ